เช่นเดียวกับที่จังหวัดลำพูนค่ะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานที่จุดตรวจในพื้นที่อำเภอเมืองลำพูน นายวิวัฒน์ อินไทยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูน และหัวหน้าส่วนราชการ ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานณจุดตรวจบูรณาการท่าจักรตำบลต้นธงและด่านตรวจร่วมเหมืองง่าตำบลเหมืองง่าอำเภอเมืองลำพูน จังหวัดลำพูน
ในการตรวจเยี่ยมครั้งนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้เน้นย้ำให้เพิ่มความเข้มงวดของด่านชุมชนให้มีการจัดเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ให้เหมาะสมตามช่วงเวลาในการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันรวมถึงการกวดขันบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดให้คำแนะนำผู้ใช้รถใช้ถนนให้มีความปลอดภัยช่วงท้ายผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้กล่าวขอบคุณนายอำเภอเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้ช่วยกันปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 นี้และขอให้เป็นกำลังใจสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประชา